สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สาม มาพบกันในวิชาภูมิศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง ทวีปอเมริกาเหนือ ในคลิปที่แล้วคุณครูสอนในเรื่องที่ตั้งขนาดและอาณาเขตของทวีปอเมริกาเหนือไปแล้ว ในคลิปนี้คุณครูจะสอนในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือนั้นแบ่งออกได้เป็นหกเขตดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเทือกเขาด้านทิศตะวันตกค่ะ สอง บริเวณที่สูงและภูเขาด้านทิศตะวันออก สาม บริเวณที่ราบต่ำรอบอ่าวฮัดสันนะคะ สี่ คือที่ราบเกรทเพลนค่ะ ห้า ที่ราบลุ่มน้ำและที่ราบชายฝั่งทะเลค่ะ และหก คือเกาะและหมู่เกาะนะคะ กลุ่มเทือกเขาด้านทิศตะวันตกนะคะ เป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน ระหว่างแนวเทือกเขาที่เป็นที่ราบและแอ่งแผ่นดิน มีภูมิประเทศที่โดดเด่น ได้แก่แกรนด์แคนยอนค่ะ ต่อมาเป็นบริเวณที่สูงและภูเขาด้านทิศตะวันออกนะคะ ประกอบด้วยบริเวณที่สูงแลบราดอร์ กลุ่มทะเลสาบเกรทเลก และเทือกเขาแอปพาเลเชียนค่ะ โดยมียอดเขามิเชลเป็นยอดเขาสูงที่สุด โดยสูง สองพันสามสิบเจ็ด เมตรค่ะ บริเวณที่ราบต่ำรอบอ่าวฮัดสัน เป็นลานทวีปบริเวณกว้าง ประกอบด้วยตะกอนธารน้ำแข็งสะสมอยู่ เรียกว่าแคเนเดียนชิลด์ค่ะ ที่ราบเกรทเพลน เป็นที่ราบลาดเขาขนาดใหญ่ พบเนินตะกอนจากการพัดพาตะกอนกรวดหิน และทรายของแม่น้ำ สะสมตัวเป็นเนินสูงนะคะ ที่ราบต่ำตอนกลาง และที่ราบชายฝั่งทะเล ดังนี้คือที่ราบลุ่มน้ำ เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์จากการสะสมของตะกอนที่ถูกแม่น้ำพัดพา และที่ราบชายฝั่งทะเล เกิดจากแม่น้ำสายสั้นๆในแผ่นดิน พัดพาตะกอนมาทับถมกับตะกอนทะเลนะคะ เขตสุดท้ายคือเกาะและหมู่เกาะนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง เกาะกรีนแลนด์และหมู่เกาะตอนเหนือของแคนาดา สอง หมู่เกาะฮาวายและหมู่เกาะอลูเชียน และ สาม หมู่เกาะเวสต์อินดีสค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องลักษณะภูมิประเทศ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ